SMG News
สยาม Yes แบตเตอรี่รับรางวัล Second Runner Up ในระดับ Graduate Group สยาม Yes แบตเตอรี่เข้ารับโล่สถานประกอบกิจการปลอดโรคปลอดภัย กายใจเป็นสุขระดับประเทศ พนักงาน Siam Motors Group รับโปรโมชั่น ซ่อมสีทุกยี่ห้อ เบี้ยอู่ซ่อมห้าง ฟรีส่วนต่างค่าแรง เมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมา นายกรน้อมเกล้าอัญชุลี ตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปฝ่ายผลิต และเป็น chairman ของกิจกรรม ที ซี ซี เอช อาร์ ดี เป็นตัวแทนของบริษัทสยาม Yes แบตเตอรี่จำกัด เขารับรางวัล Second Runner Up ในระดับ Graduate Group จากการเข้าร่วมการแข่งขันกิจกรรม ที ซี ซี เอช อาร์ ดี Activity สองพันยี่สิบสอง Toyota Operation Cup ที่ Toyota Daihatsu Engineering and Manufacturing โดยกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมส่งเสริมกระบวนการบริหารงาน ซี เอ็ม Man Machine Method Material ในวันเดียวกันนั้น ที ดี อี เอ็ม ได้ทำการ Kick Off กิจกรรม ที ซี ซี เอช อาร์ ดี Activity สองพันยี่สิบสาม ที่จะมีขึ้นภายในปีนี้อีกด้วย เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมา บริษัทสยาม Yes แบตเตอรี่จำกัด ได้รับโล่รางวัลสถานประกอบการปลอดโรคปลอดภัยกายใจเป็นสุขระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ระดับโล่เงิน รางวัลอันเกียรติยศนี้มอบให้แก่ผู้ประกอบการจากภาคส่วนต่างๆ ที่ดำเนินกิจการโรงงานอุตสาหกรรม โดยเน้นการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ กระบวนการที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งงานจัดขึ้นณโรงแรมลามาการ์เด้นกรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ต้องขอบคุณเพื่อนพนักงานชาว อี เอส ทุกท่านที่ให้ความร่วมมือร่วมใจในกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างดีสยามนิสสันเซลจัดโปรพิเศษสำหรับพนักงาน เอส เอ็ม จี และคนในครอบครัว โดยโปรโมชั่น ซ่อมสีทุกยี่ห้อ เบี้ยอู่ซ่อมห้าง ฟรีส่วนต่างค่าแรง เฉพาะ สามสิบสี่ ประกันภัยที่เข้าร่วมโครงการ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่สนใจ โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง หกสองสาม แปดสามเก้าหนึ่ง หรือคุณโตน ผู้ช่วยผู้จัดการทั่วไป ฝ่ายขายและการตลาด